เริ่มมาเลยนะ อ่ะ ลากมาซ้ายสุด เอาตัวตำตำแหน่งสามวิ่งมารอที่ buff ตำแหน่งสองวิ่งมา buff ลีน่า เสร็จแล้วเดี๋ยวรอเอาตัวตำแหน่งสองเป็นคนวิ่ง เนี่ยเราอันนี้คือเราจำจุด buff ได้ เนี่ยก็เอามาวิ่งมาตรงนี้ อ่ะกด buff อุ้ยลืม อันนี้ลืม เนี่ยค่อยมากลับมากด buff เรื่อยๆ เดี๋ยวพอตรงนี้หายมันจะไปขึ้นตรงเฮนรี่ โอ้กดไม่ได้จ้า โอ้ เดี๋ยวเรามาตีทีนึงก่อน อ่า buff ขึ้นที่เฮนรี่ไปยืน เนี่ย เราวิ่งแค่นี้แหละ เพราะว่าอันนี้คือลีน่ามันสามารถยืนได้แล้ว เราเลยเอามันมายืนรับ skill เดียวๆ แล้วก็คอยรอกด buff อย่างเดียว ใช้ skill สามนะ คือ skill ซ้ายสุด เนี่ย คอยกด buff ตีเร็วให้เพื่อน จริงๆของแคร์มันจะมีท่าลบ buff มันจะจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้แล้วแต่ เสร็จแล้วพอครั้งที่สองหายไปแล้วปุ๊บ ให้แคร์วิ่งมาใกล้ลีน่า buff จะขึ้นที่ลีน่า เนี่ย แค่เนี้ยนี่แหละ ก็ทำอยู่อย่างเงี้ย เวลาเราเล่น อันเนี้ยคือกึ่ง เนี่ย ประมาณนี้เลย แค่นี้เอง กึ่งออโต้